อารยธรรมต่างดาวกลับมายังโลกอีกครั้งและจับมนุษย์ และเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นนักรบต่างดาวที่โหดร้ายมนุษยชาติต้องเผชิญกับภัยคุกคามใหม่เมื่อคนที่พวกเขารักกลายเป็นศัตรูและอนาคตของโลกแขวนอยู่บนเส้นด้ายยอภาพยนตร์เปิดเรื่องด้วยผู้หญิงที่ชัดเจนว่ากำลังจะตายกลุ่มผู้ชายที่วิตกกังวลรีบพาเธอไปหาหมอบนเปลและเร่งเร้าให้รถอดทนแต่เธอเสียชีวิตพวกเขาไม่สามารถช่วยเธอได้ใน ดับเบิลยู Angeles รถกระบะจอดที่สถานีตำรวจด้านในชายคนหนึ่งดื่มเหล้าจากขวด จากนั้นก็ก้าวออกมาและมุ่งหน้าเข้าไปในสถานีเมื่อเขาเข้ามาเขาก็ทักทายเพื่อนร่วมงานเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามเขาว่าเขาจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่ในขณะนั้นมากเพื่อนอของเขาเรียกเขาพวกเขาโอบกอดกันอย่างอบอุ่นและมากก็ขอให้เขาไปกับเขาพวกเขาเข้าไปในห้องหนึ่งซึ่งมีชายหนุ่มนั่งอยู่ในห้องสอบสวนนี่เป็นความผิดครั้งที่สามของเขาเพื่อนของมากตกลงที่จะช่วยเขาเป็นครั้งสุดท้ายเข้าใจว่าทุกอย่างยากลำบากเพียงใดตั้งแต่โรสเสียชีวิตหลังจากขอบคุณเขาสำหรับความช่วยเหลือมากพาลูกชายของเขาออกจากสถานี พวกเขาเดินออกไปมากบอกให้เขาขึ้นรถแต่เครื่องยนต์ไม่ติดชายหนุ่มจึงตัดสินใจเดินไปที่รถไฟใต้ดินแทนระหว่างทางเขาพบกับชายตาบคนหนึ่งขอเงินทอนในไม่ช้ามากก็ทันเขาและพวกเขาทั้งสองก็มุ่งหน้าไปที่รถไฟใต้ดินเมื่ออยู่บนรถไฟมากคุยกับลูกชายแต่การสนทนาของพวกเขาก็หยุดชะงักลงอย่างกระทันหันเมื่อรถไฟหยุดกลางงออุโมงค์มากไปหาคนตรวจรถเพื่อหาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่มีสัญญาณไม่มีไฟฟ้าและไม่มี ตอบกลับทางวิทยุทันทีหลังจากการสนทนาของพวกเขารถไฟสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทันใดนั้นวิทยุก็ส่งเสียงแตกและมีเสียงชายคนหนึ่งเตือนทุกคนไม่ให้มองแสงไฟรถไฟสั่นสะเทือนอีกครั้งและผู้โดยสารรู้ตัวว่าพวกเขาต้องออกจากรถไฟในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาจากห้องน้ำและพบว่าสถานีอยู่ในความโกลาหลและทุกคนหายไปแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจนก้าวออกมาจากสำนักงานที่อยู่ใกล้เคียงและพวกเขาก็เริ่มสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกชายตาบอดได้ยินเสียงประหลาดเขาสับสนและถามผู้คน รอบตัวเขาซึ่งพวกเขากำลังเดินอย่างระมัดระวังผ่านอุโมงค์กลุ่มผู้โดยสารมาถึงสถานีขณะที่พวกเขาเดินขึ้นบันไดชายหนุ่มสังเกตเห็นแสงสีฟ้าแปลกๆเขาเกิดความอยากรู้อยากเห็นจึงตัดสินใจตรวจสอบตามด้วยผู้หญิงคนหนึ่งจากกลุ่มผู้ตรวจตัวเห็นพวกเขาแยกตัวออกจากคนอื่นๆและเรียกมาร์คในขณะเดียวกันที่สถานีตำรวจชายและหญิงติดอาวุธและเริ่มค้นหาอาคารอย่างระมัดระวังเทรนและผู้หญิงเข้าใกล้บันไดเลื่อนที่แสงสีฟ้าอยู่ แผ่รังสีออกมาในทันทีที่พวกเขามองดูมันใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปดวงตาพร่ามัวและเส้นเลือดปูดโปนบนผิวหนังราวกับว่าถูกสะกดจิตพวกเขาเริ่มปีนขึ้นไปแต่มาร์คคว้าลูกชายของเขาไว้ได้ทันเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกดึงขึ้นไปพร้อมกับคนอื่นๆที่สถานีตำรวจเจ้าหน้าที่มองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นผู้คนถูกดึงขึ้นไปในเสาแสงสีน้ำเงินทำเครื่องหมายลูกชายของเขาและผู้ตรวจการอย่างเร่งด่วน ถอยกลับเข้าไปในอุโมงค์ขณะที่พวกเขาเคลื่อนไหวพวกเขาตะโกนเตือนคนอื่นๆเพื่อเร่งให้พวกเขาหลบหนีกลุ่มตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปและเด อินทางต่อไป เครื่องหมายเส้นทางจุดแสงไฟฉายและสั่งให้ทุกคนหันกลับแต่ทันทีที่พวกเขาทำมีร่าง ที่ไม่รู้จักกระโดดออกมาจากอีกด้านเล็งอาวุธมาที่พวกเขามากจำชายคนนั้นได้ว่าเขาเป็นเพื่อนเจ้าหน้าที่กาเซียกาเซียอธิบายว่าเมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำสถานีก็ว่างเปล่าและแสงสีน้ำเงินส่องเข้ามาทางหน้าต่างเขาเตือนว่าไม่ปลอดภัยที่จะออกไปข้างนอกผู้หญิงในกลุ่มจึงเปิดเผยว่าอุโมงค์นี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างไปทางฝั่งตะวันตกของเมืองงอซึ่งพวกเขาอาจพบ ทางออกด้วยแผนที่กำหนดไว้พวกเขาออกเดินทางในขณะเดียวกันยานต่างดาวก็บินวนอยู่เหนือเมืองและกำลังจะไปถึงทางออกมาร์คมองออกไปด้านนอกอย่างระมัดระวังเขาเห็นยานขนาดใหญ่พร้อมกับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามขออพยพแต่คำขอถูกปฏิเสธ ในขณะนั้นมาร์คเห็นขีปนาวุธนิวเคลียร์กำลังมุ่งตรงมาที่ยานต่างดาวในความตื่นตระหนกเขาสั่งให้ทุกคนวิ่งคลื่นกระแทกพัดผ่านเมืองทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ากลุ่มคนรีบวิ่งหนีในขณะที่อุโมงค์ด้านหลังพวกเขาถล่มลงมาฝังส่วนหนึ่งของ กลุ่มโดยปาฏิหาริย์บางอย่างมาร์กกาเซียเทรนชายตาบอดชื่อซาและจนรอดชีวิตโดยตั้งหลักได้อีกครั้งหน้าอุโมงค์ถล่ม ในขณะที่กำลังคุยกันว่ากองทัพใช้อาวุธชนิดใดมนุษย์ต่างดาวโจมตีกาเซียเทรนอีกครั้งและตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของแสงสีฟ้าแต่มาร์คสามารถยิงมนุษย์ต่างดาวได้สำเร็จจนพวกเขาตกใจเสียงของงอกาเซียดังออกมาจากร่างของมนุษย์ต่างดาวและพวกเขาก็รีบช่วยเขาออกมาเมื่อเห็นสิ่งนี้จนสรุปว่ามนุษย์ต่างดาวต้องการให้พวกเขามีชีวิตอยู่แต่ก่อนที่พวกเขาจะลงมือได้มนุษย์ต่างดาวฟื้นขึ้นมาและคว้า ผู้หญิงและควักสมองของเธอออกอย่างโหดร้ายการต่อสู้ที่ดุเดือดกับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นผู้รอดชีวิตได้เดินทางไปยังพื้นผิวแต่เอเลี่ยนจัดการคว้ามากปฏิเสธที่จะลงไปโดยไม่ต่อสู้มาร์กยัดพลุสัญญาณไว้ใต้ฝากระโปรงงอของรถที่พังและหลบหนีได้อย่างรวดเร็วสิ่งมีชีวิตไล่ตามเขาแต่รถระเบิดฆ่าเอเลี่ยนขณะที่กลุ่มมองไปรอบๆพวกเขาเห็นว่าทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยควันในระยะไกลพวกเขาเห็นยานเอเลี่ยนที่ได้รับความเสียหายกำลังซ่อมแซมตัวเองอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาพวกเขาพวกเขาตัดสินใจที่จะหลบหนีในทางตรงกันข้าม ทิศทางจากความโกลาหลอย่างไรก็ตามกาเซียได้รับบาดเจ็บ และหมดแรงไม่สามารถไปต่อได้อีกต่อไปเขาเร่งเร้าให้เพื่อนๆของเขาช่วยตัวเองโดยสัญญาว่าจะจับสิ่งมีชีวิตต่างดาวแต่เมื่อมนุษย์ต่างดาวขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นนอตรงหน้าเขากาเซียไม่สามารถหยุดมันได้และสิ่งมีชีวิตก็ดูดซับเขาเข้าไปในร่างกายของมันไปถึงท่าเรือมาร์คพยายามติดต่อตำรวจเพื่อส่งเรือไปหาพวกเขาในระยะไกลพวกเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์กำลังเข้ามาและตัดสินใจวิ่งเข้าหาพวกเขาระหว่างทางสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ย้ายก็กระโจนออกมาอย่างกระทันหันทำให้เฮลิคอปเตอร์ล้มลงและอีกอันดา วยอ ในขณะเดียวกันมาร์คฟื้นคืนสติเขาเริ่มค้นหาเทรนทันทีและเห็นสิ่งมีชีวิตน่ากลัวที่กำลังควักสมองของผู้คนออกมาทีและคนมากตกใจมากมาร์คค้นหาต่อไปและพบออเรตามด้วยลูกอชายของเขาขณะที่หนวดปลาหมึกค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเทรนมาร์คยิงมันดึงดูดความสนใจของมนุษย์ต่างดาวหลักที่ตัดสินใจแยกนักโทษออกออริซา และเทรนถูกดึงขึ้นไปให้พ้นสายตามาร์คพยายามจับลูกชายของเขาแต่มีหนวดลากเขาออกไปด้วยปืนมาร์คหนีออกมาได้แต่ตกลงไปในแหล่งน้ำด้านล่างกระแสน้ำพาเขาออกไปข้างนอกที่เขาแทบจะเกาะด้านนอกของเรือไม่ได้แต่ นวดเส้นหนึ่งทำให้ขาของเขาบาดเจ็บและกลับไปที่เรือมนุษย์ต่างดาวมาร์คยังคงค้นหาลูกชายและเพื่อนๆของเขาในช่องหนึ่งที่เขาเห็นหนวด การฝังสมองมนุษย์ที่ถูกแยกออกมาลงในร่างมนุษย์ต่างดาวเป็นภาพที่น่าสยดสยองแต่มาร์คยังคงก้าวต่อไประหว่างทางเขาเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยรังไหมซึ่งแต่ละห้องมีเด็กๆที่ถูกฉีกออกมาจากครรภ์ของผู้หญิงทันใดนั้นมนุษย์ต่างดาวก็โจมตีเขาแต่มนุษย์ต่างดาวอีกตัวเข้ามาแทรกแซงโดยไม่คาดคิดช่วยมาร์คเทรนกลับมามีสติอีกครั้งพบว่าตัวเองอยู่ในห้องแปลกๆที่ห้อยหัวลงออเดรอยู่ในตำแหน่งเดียวกันถัดจากเขามาร์คพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวจึงช่วยเขาติดตามมันและขอความช่วยเหลือในการค้นหา ลูกชายของเขา แต่ก่อนอื่นมนุษย์ต่างดาวจี้แผลของมาร์คและทำท่าให้เขาตามเข้าไปในห้องหนึ่งมาร์คเห็นหญิงตั้งครรภ์เธอกำลังคลอดบุตรและวิงวอนขอความช่วยเหลือจากเขาเธอแนะนำตัวว่าชื่อเอเลนและอธิบายว่าเธอท้องได้สามเดือนแล้วเธอเล่าว่าหลังจากมองแสงเป็นครั้งแรกลูกน้อยของเธอก็เริ่มเติบโตในอัตราเร่งและเจเรตสามีของเธอก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเจเรตพัฒนาภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งขึ้นแต่ในที่สุดพวกเขาก็ถูกจับไปด้วยสมองของเขาถูกดึงออกมาและฝังไว้ใน เครื่องจักรต่างดาวแต่เขาสามารถรักษาระดับจิตสำนึกไว้ได้ในระดับหนึ่งและช่วยเธอไว้ได้ในขณะที่เธอเล่าเรื่องจบเอเลนให้กำเนิดลูกสาวและเสียชีวิตเทรนและออเดรดิ้นรนอย่างสิ้นหวังเพื่อหนีออกจากห้องของพวกเขาพวกเขาจัดการแกว่งไปมาและออเดรคว้าขอบไว้ในขณะเดียวกันมาร์คที่อุ้มทารกแรกเกิดขอร้องให้จาเรตช่วยชีวิตลูกชายของเขาโดยสัญญาว่าจะปกป้องลูกสาวของเขาเป็นการตอบแทนจาเรตผู้เป็นสัตว์ประหลาดก็เห็นด้วยและสั่งให้มาร์คติดตามเขาไปในเวลาเดียวกันผู้นำมนุษย์ต่างดาวหลักเฝ้าดูพวกเขาผ่าน จอภาพและพบร่างไร้ชีวิตของเลนมาร์คกับทารกและจาเรตมุ่งหน้าไปยังส่วนหลักของยานที่นั่นจาเรตบอกให้มาร์คสอดมือของเขาเข้าไปในอุปกรณ์พิเศษเพื่อรับอาวุธเอเลี่ยนแม้ว่ามาร์คจะลังเลแต่ก็ทำตามขณะที่เขาตรวจสอบอาวุธใหม่จาเรตเริ่มวางระเบิดรอบๆเรือเพื่อทำลายมันเทรนและออเดรจัดการปลดปล่อยตัวเองได้ในขณะที่พวกเขาพิจารณาการเคลื่อนไหวต่อไปพวกเขาได้ยินเสียงของเซิร์ชจาเรตแสดงปืนใหญ่หลักของยานให้มาร์คดูซึ่งปล่อยแสงสีน้ำเงินเขาจึงปิดการใช้งานมัน สตาร์ทเรือและเตรียมออกเดินทางมาร์คขอให้เขาช่วยค้นหาลูกชายของเขาอย่างเร่งด่วนและจาเรตเริ่มการค้นหาในช่องของเรือเขาพบเทรนตันคนหนึ่งในนั้นและสั่งให้มาร์คและทารกไปที่นั่นทันใดนั้นผู้นำต่างดาวก็บุกเข้าไปในห้องหลักมาร์คจัดการโยนทารกเข้าไปในห้องพร้อมกับเทรนออเดรและซาร์หลังจากวางเด็กลงบนพื้นมาร์ครีบวิ่งไปช่วยพวกเขาในขณะเดียวกันหนวดก็ตื่นขึ้นอีกครั้งและเริ่มดึงสมองของเชลยที่เหลือออกมาเทรนตระหนักว่าซาร์ไม่ได้ตอบสนอง คำวิงวอนของพวกเขาและกระโดดขึ้นไปบนสายเคเบิลของเขาเพื่อสร้างโมเมนตัมเทรนประสบความสำเร็จในการลงจอดซาร์บนหิ้งแต่หนวดก็คว้าเทรนและดึงสมองของเขาออกมาหนวดถัดไปจับออเดรแต่มาร์คจัดการช่วยเธอได้ทันเวลาในขณะนั้นการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นระหว่างผู้นำต่างดาวและจาเรตผู้นำในที่สุดก็ได้รับชัยชนะเมื่อเห็นทางเดินที่เปิดอยู่เขาจึงมุ่งหน้าไปยังห้องของมาร์คมาร์คดิ้นรนต่อสู้กับหนวดและตะโกนใส่ออเดรเพื่อปกป้องทารกทันใดนั้นผู้นำต่างดาวก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาได้ยินเสียง เด็กสาวร้องไห้ เขาเข้าหาเธอแต่ซาร์เข้ามาขัดขวางโดยเสียสละตัวเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสัตว์ประหลาดออเดรคว้าโอกาสและคว้าตัวเด็กไว้การกระทำท้าทายครั้งสุดท้ายเจเด็ดจุดชนวนวัตถุระเบิดทำให้เรือตกในลานในหมู่บ้านใกล้เคียงคู่รักหนุ่มสาวเห็นคนในท้องถิ่นต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวหลังจากต่อสู้กับชาวบ้านคนหนึ่งคู่รักฆ่าเขาและหนีออกมาได้สะดุดกับเรือมนุษย์ต่างดาวที่พังมาร์คออเดรและเด็กหญิงที่โตแล้วตัดสินใจหนีเรือที่ตกลงมาซึ่งบรรทุกซาร์ที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย พวกเขาไปถึงขอบเรือพวกเขาเห็นแม่น้ำอยู่เบื้องล่างและกระโดดลงไปในน้ำหัวหน้ามนุษย์ต่างดาวฟื้นคืนสติและมุ่งหน้าไปยังห้องควบคุมหลักของยานซึ่งเขาเปิดใช้งานโปรแกรมซ่อมแซมเพื่อฟื้นฟูยานในขณะเดียวกันคองเยพบทอนมกลงประหลาดบนชายฝั่งและนำติดตัวไปด้วยเมื่อถึงชายฝั่งกลุ่มได้พบกับชายหนุ่มและหญิงสาวและขอร้องพวกเขาอย่ายิงแม้จะพยายามก็ตามซาเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บผู้มาใหม่ตกลงที่จะช่วยโอริและมาร์คโดยสั่งให้พวกเขาติดตามมนุษย์ต่างดาว สมองมนุษย์ของยานกำลังถูกฝังเข้าไปในหุ่นยนต์สมองของเทรนถูกฝังเข้าไปในหุ่นยนต์ตัวหนึ่งและแม้ว่าเขาจะพยายามต่อต้านและรักษาสติสัมปชัญญะของเขาไว้แต่เขาก็ล้มเหลวออเดรหันไปหาคานเยเพื่อขอหยุดเพื่อที่เธอจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กขณะที่มาก้มตัวลงไปดื่มน้ำคานเยสังเกตเห็นป้ายตำรวจของเขาทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างพวกเขากับคานเยและโจมตีออเดรด้วยความขัดแย้งของพวกเขาถูกขัดจังหวะเมื่อชายติดอาวุธปรากฏตัวขึ้นที่ขอบฟ้าตำรวจในพื้นที่หันมาปล้นสะดมท่ามกลางการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวยึดทุกอย่างรวมถึงผู้หญิงดัก ห้วยมาก เสนอที่จะช่วยพวกเขาแลกกับการพาหญิงสาวไปหาหมอกลุ่มของพวกเขาออกเดินทางในเวลากลางคืนพวกเขาหยุดพักและมาร์กแบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวกับพี่ชายและน้องสาวเขาอธิบายว่ามีมนุษย์ต่างดาวเพียงคนเดียวบนเรือในขณะที่ส่วนที่เหลือเป็นทาสและสามารถเป็นอิสระได้ในภายหลังออเดรถามมาร์กเกี่ยวกับภรรยาของเขาและเขาก็บอกเธอเกี่ยวกับโรสในตอนเช้ามาร์กตื่นขึ้นมาด้วยความเย็นสัมผัสของลำกล้องปืนไรเฟิลกับศีรษะของเขาเขาถูกชายหนุ่มยิงและจับเป็นเชลยออเดรสังเกตเห็นว่าทารกโตขึ้นด้วยซ้ำเมื่อคืนพี่ชายและน้องสาวพากลุ่มของพวกเขาไปที่วัดศิวะพวกเขาได้พบกับดรฮาร์เปอร์ซึ่งตรวจร่างกายเด็กทารกและพอบอกว่าเธอมีอายุเพียงสองวันทั้งที่ดูเหมือนอายุสามขวบดรฮาร์เปอร์ทำการทดสอบเลือดต่างๆกับเด็กทารกคานเย่มาถึงอและได้ยินผลการตรวจพบว่า ดี เอ็น เอ ของเธอไม่ใช่มนุษย์อย่างผิดปกติคานเยี่ยมอบเอเลี่ยนให้เขาเป็นของขวัญและจากไปอย่างงอรีบเร่งบุกเข้าไปในห้องพร้อมกับเด็กทารกคานเย่เรียกร้องให้พวกเขาออกไปทันทีโดยเปิดเผยว่าเธอเป็นเอเลี่ยนและอันตรายอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามมาร์กจัดการได้ เพื่อโน้มน้าวคนอื่นๆว่าเด็กคนนี้คือกุญแจสู่ความรอดของพวกเขาหลังจากวิเคราะห์ผลแล้วดรฮาร์เปอร์แบ่งปันข่าวนี้กับกลุ่มทารกมีผนังเซลล์หนามากเกือบเหมือนเกราะและเลือดของเธอมีความพิเศษอย่างไม่ธรรมดาข่าวร้ายก็คือเธอกำลังจะตายเนื่องจากการเติบโตอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้ระบบทั้งหมดของเธอหมดแรงจำเป็นต้องถ่ายเลือดแต่พวกเขาไม่มีเลือดที่ตรงกันที่ฐานมากเสนอเลือดของตัวเองโดยสังเกตว่าเขามีเทคโนโลยีต่างดาวฝังอยู่ในตัวซึ่งอาจได้ผล ซึ่งพิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิผลและทารก ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเริ่มพูด ดรฮาร์เปอร์ดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับออบเรืองแสงต่อไปเขาค้นพบว่ามันเป็นวัตถุที่มนุษย์ต่างดาวใช้สะกดจิตผู้คนเนื่องจากมันไม่ใช่ไวรัสวัคซีนไม่สามารถสร้างได้อย่างไรก็ตามสารนี้เข้ากันได้กับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ต่างดาวเคยอาศัยอยู่บนโลกมาก่อนบางทีอาจนำมนุษย์มาที่นี่เพื่อเพาะพันธุ์ด้วยซ้ำพวกเขาไม่สามารถอธิบายถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ด้วยการผสมเลือดของหญิงสาวกับสารนี้ทำให้อิทธิพลของมนุษย์ต่างดาวหมดไปโดยสิ้นเชิง หมายถึงเลือดของเด็กเป็นยาแก้พิษถ้าพวกเขาสามารถเติมเลือดของเธอลงในกระสุนปืนกระบอกหนึ่งและจุดชนวนบนเรือทุกคนก็จะสามารถปลดปล่อยได้ในขณะเดียวกันยานยานต่างดาวก็ได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์และผู้นำก็ส่งกองกำลังออกค้นหามนุษย์โซพามาร์กและออเดรไปที่คลังอาวุธซึ่งพวกเขารวบรวมอาวุธเขาสั่งให้คานเยเตรียมทางลาดและพาผู้หญิงไปด้วย ด็อกเตอร์ ฮาร์เปอร์สร้างยาแก้พิษโดยใช้เลือดของเด็กแต่มีเพียงโดสเดียวเท่านั้นผู้ชายวางแผนที่จะเปิดฉากโจมตีในเวลากลางคืน เธอล่อสัตว์ประหลาดไปที่สนามทุ่นระเบิดแต่เธอเหยียบทุ่นระเบิดเองโดยเสียสละตัวเองเธอจุดชนวนทุ่นระเบิดและเสียชีวิตพร้อมกับมนุษย์ต่างดาวพี่ชายของเธอและด็อกเตอร์ฮาร์เปอร์เฝ้าดูเหตุการณ์โศกนาฏกรรมบนจอภาพออเดรสังเกตเห็นยานมนุษย์ต่างดาวที่กำลังเข้ามาและรีบกลับไปที่ฐานกองกำลังติดอาวุธเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้มุ่งมั่นที่จะต่อสู้จนลมหายใจสุดท้ายซูต้องการกำจัดหุ่นยนต์ชีวภาพทั้งหมดแต่มาร์คพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขา ไม่สามารถต่อสู้ได้กล้องแสดงภาพมนุษย์ต่างดาวขนาดใหญ่ค้นพบมนุษย์และก้าวเข้าไปในที่พักพิงการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นมนุษย์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแต่พวกมันยังคงเข้ามามากขึ้นเรื่อยยอซิวเอตัดสินใจปลดปล่อยนักโทษและติดอาวุธให้พวกเขาต่อสู้ด้วยกันเมื่อรู้ว่าฐานของพวกเขาถูกบุกรุกมนุษย์เดินทางออกไปข้างนอกมาร์กจัดการไปถึงยานมนุษย์ต่างดาวได้หลังจากออกจากวัดเขาเดินไปที่ห้องควบคุมขีปนาวุธแต่ถูกหุ่นยนต์ชีวภาพตัวหนึ่งพบเห็นในขณะเดียวกันยานก็ยิงลูกแก้วสีฟ้าอีกดวงขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งเริ่มเรืองแสง หนึ่งในนั้นยิงระเบิดใส่มันทำให้กระสุนระเบิดและแสงสะกดจิตก็หายไปอย่างไรก็ตามผู้นำต่างดาวลงมาที่พื้นและโจมตีกองกำลังอาสาสมัครในขณะเดียวกันมากถูกโจมตีโดยทหารต่างดาวและการต่อสู้อันดุเดือดก็เกิดขึ้นระหว่างการโจมตีครั้งหนึ่งแหวนแต่งงานของมาร์คหลุดออกและเขามีปฏิกิริยาแปลกๆกับมันเมื่อรู้ว่า ทหารคือเทรนด้านล่างมนุษย์ต่อสู้กับทหารศัตรูที่ช่วยเหลือหญิงสาว ในออเดรฮาร์เปอร์เสียสละตัวเองเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจสัตว์ประหลาดทำให้คนอื่นๆหลบหนีได้มากจัดการเก็บกระสุนปืนได้หนึ่งนัดและเติมยาแก้พิษเข้าไปเขาคืนมันให้กับอาวุธและแผนของพวกเขาก็ได้ผลเทรนฟื้นคืนสติแต่หัวหน้าสังเกตเห็นสิ่งนี้และดึงอาวุธออกจากยานมนุษย์ต่อสู้กับเอเลี่ยนกลับด้วยกองกำลังติดอาวุธที่มากฝังไว้ เทคโนโลยีเอเลี่ยนเข้ามาในตัวเขาเองและรีบไปช่วยเพื่อนๆของเขามีหุ่นยนต์ชีวภาพมากเกินไปแต่ผู้นำเอเลี่ยนมุ่งความสนใจไปที่การจับหญิงสาวจากนั้นกำลังเสริมก็มาถึงที่อาที่ฟื้นคืนชีพต่อสู้กับผู้นำมากรีบไปช่วยลูกชายของเขาในขณะที่คนอื่นๆยังคงต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในความโกลาหลออเดรสูญเสียการมองเห็นหญิงสาวที่เดินทางไปที่กระสุนปืนด้วยยาแก้พิษเธอใช้สัมผัสของเธอเพื่อดึงความสนใจของผู้นำออกไปเทรนคว้าโอกาสและยิงใส่ผู้นำด้วยยาแก้พิษที่เต็มไปหมด โปรเจกไทเมื่อระเบิดหุ่นยนต์ชีวภาพทั้งหมดก็ฟื้นคืนสติและผู้นำก็ตายพวกมันชนะการต่อสู้ออเดรรวมตัวกันเสนอให้ตั้งชื่อเด็กผู้หญิงโรสและมากเห็นด้วยสิบปีต่อมาโรสที่โตเป็นผู้ใหญ่ได้กลายเป็นผู้นำของทหารชีวกลศาสตร์ที่ได้รับการปลดปล่อยและมนุษย์ภายใต้การบังคับบัญชาของเธอยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวตอนนี้ปฏิบัติการแล้วโดยมีเทรนเป็นรองของเธอพวกเขายังคงต่อสู้กับยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวลำอื่น ที่ตั้งอยู่ใกล้ดวงจันทร์คุณคิดว่ามนุษยชาติจะตอบสนองอย่างไรหากต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวตัวจริง ภัยคุกคามเราจะสามารถรวมกันและทำงานร่วมกันได้หรือไม่แบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นด้านล่างนี้กดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเจอกันใหม่ ในวิดีโอต่อไป